วันนี้จะพามาชมงานตลาดนัดที่จัดขึ้นโดยคนญี่ปุ่นที่ศรีราชา ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาเรียกศรีราชาว่า Little Osaka เขาใช้บริเวณที่สวนสาธารณะสวนวิ่งสุขภาพที่เกาะลอยศรีราชา ซึ่งเป็นจุดที่ผู้คนมาออกกำลังกายกันมากมาย และสถานที่ก็ติดทะเลครับ รูปแบบการจัดงานจัดร้านก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยส่องไปเรื่อยๆครับ ก็ดูเหมือนคล้ายๆกับงานกาชาดของกรุงเทพที่สวนอัมพรนะ แต่รู้สึกว่าเขาจะจัดได้สะอาดสะอ้านและได้น่าจะได้ไม่แพ้กัน น่าจะดีกว่าด้วย และสินค้าในบริเวณเนี่ยก็เป็นสินค้าที่พูดง่ายว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตามบอกบอกให้รู้เลยว่าผู้จัดนั้นไม่ใช่คนไทย เขาจัดได้สินค้าญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห ผมมาตื่นตาตื่นใจจริงๆ เพราะว่าคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยไม่น่าเชื่อ ผมว่า ผมว่าจากสถิติเขาว่าที่ศรีราชามีคนญี่ปุ่นเป็นหมื่นคนนะครับ วันหลังจะถ่ายสถานที่หรือการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นที่เขาอยู่ที่นี่กัน ก็บางคนเขาอยู่ที่คอนโดแล้วเขาก็ตื่นเช้าเขาก็มีรถขับไปส่งทำงานที่อยุธยาบ้าง ระยองบ้าง พัทยาบ้าง แต่ทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงปักหลักอยู่ที่ศรีราชา นั่นเป็นเป็นสิ่งที่ต้องค้นหา มีของแจกฟรีเยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างว่าบริษัทญี่ปุ่นในประเทศไทยมีจำนวนมาก เขาก็จะไปเอาของสปอนเซอร์จากสินค้าต่างๆมา เข้ามาเดินดูโอ้โห ของถูกมากเลยครับ เป็นของของที่คนญี่ปุ่นเขาชอบกัน แล้วคนเดินเนี่ย มีแต่คนพูดภาษาญี่ปุ่น <laughs> เขาจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ แต่เขาเว้นว่างมาสอง สองสามปีแล้วเพราะว่ามันติดโควิด ปีนี้กลับมาจัดโอ้โห คนญี่ปุ่นตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกันมาก ผมเห็นเดินสวนกันไปมาแบบแล้วบรรยากาศ โอ้โห สะอาดสะอ้านบรรยากาศดี มันเป็นตลาดนัดที่มันดูแล้วมันเนี่ย ถ้าหากว่าคนที่อยู่กรุงเทพหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียง ปีหน้านะฮะ มาได้มาเที่ยวกันสนุกครับที่เกาะลอยศรีราชา เขาจัดสองวัน รู้สึกจะจัดทุกปีนะครับ แล้วก็เนี่ย
祭り開始に合わせて三菱電機の社員の皆さんが抽選券を
สินค้าแบบผม คนมันเยอะผมเข้าไปส่อง ใกล้ๆไม่ค่อยได้
配布しています。
เอาแค่พอเฉียวๆแล้วกันนะ
三菱電機ラッキードローのお時間までにじゅうくじはんまでに
ก็มีการแสดงบนเวที
抽選券を忘れずにゲットしておいてください。
แล้วก็มีดนตรีมีการแจกรางวัล
抽選券は
แล้วก็มีการ
三菱電機さんのブースの方で
พิธีเปิดงาน
お配りしております。
ซึ่งเขาก็เชิญ
ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยค่ะ
ผู้ใหญ่ ในท้องถิ่น ใน
งาน Lucky Draw หรือจับฉลากของขวัญนะคะ
อำเภอศรีราชาแล้วก็จังหวัดชลบุรีเนี่ย
ที่จะดำเนินการขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดย Mitsubishi Electric นะคะ
เอามาเปิดงาน แต่ต้องยอมรับนะครับว่าการจัดงานของคนญี่ปุ่นที่ศรีราชาเนี่ยเขา
ทางสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะเรามีของมาแจกมากมายไม่แพ้
เขา จัดได้สวย แล้วเขาก็ลงทุนจัดอะ
ปีเลยนะคะ
お呼びした方は順にステージにお上がりください。
ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ เรียกชื่อทีละท่านนะคะ ท่านใดนะคะที่ดิฉันเนี่ยเรียกชื่อแล้วรบกวนขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะคะ และอยู่ประจำตำแหน่งค่ะ
チョンブリ県県知事タワチャイ・シートン様。
ค่ะขอเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านธวัชชัยศรีทองค่ะ
在タイ日本国大使館次席公使大場雄一様。
ค่ะรองหัวหน้าคณะผู้แทนทางการทูตค่ะสถานทูตญี่ปุ่นแห่งประเทศไทย ท่านโอบะยูอิจิค่ะ
タイ国労働省副大臣スラチャイ・チャイタラット・グントーン様。
ค่ะ รองกรมแรงงานค่ะ
シラチャ郡郡長ナリット・パラカモンナ・アユタヤ様。
ค่ะนายอำเภอศรีราชาค่ะ คุณนฤทธิ์ ปลากวงศ์ณอยุธยาค่ะ
タイ国政府観光庁東部地区エグゼクティブダイレクターアカラウィット・テパシット様。
Executive Director กระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณอัครวิทย์ เทพสิทธิ์ค่ะ
タイ国政府観光庁パタヤ事務所所長アノマ・ウォンヤイ様。
จากกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำพัทยาค่ะ ท่านอโนมาวงใหญ่ค่ะ
シラチャ区区長チャッチャイ・ティムグラート・ジャーン様。
ค่ะนายกเทศมนตรีอำเภอศรีราชาค่ะ คุณฉัตรชัยทิมกระจ่างค่ะ
シラチャ警察署所長サックチャイ・スワンナクン様。
ได้ชมกันไปพอสมควรขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืม
ผู้กำกับสถานีตำรวจศรีราชาค่ะ
กดติดตาม
ศักดิ์ชัย
กด Subscribe แล้วก็ลูกกระดิ่งนะครับ
สุวรรณกูล
เพื่อไม่พลาดงานต่อไป
シラチャ警察署協議会名誉顧問キティサック・キッチョーク・ジャリーン君様。